ประตูเนาะ ขึ้นดัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับหนิงอีกแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็ได้แนวกินมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าเด้อ มื้อนี้เป็นอันฟิวข้าวเหนียวเด้อ มื้อนี้รุกข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ ได้ปลาส้มทอดนะคะ แล้วก็ปลาดุกผัดพริกขิงนะคะ ปลาดุกผัดพริกขิงจากครัวไทยๆ และไทยทูยูนะคะ สามารถสั่งได้ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ ลิงก์ตามการติดต่อด้านล่างนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ 250 กรัม 300 บาทไทยนะคะ ส่งทั่วไทยส่งทั่วโลกนะคะ ในอเมริกาก็สามารถสั่งได้นะคะ มีตัวแทนขายในอเมริกาสำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สปอนเซอร์ช่อง Isaan In America ครัวไทย ครัวไทยๆ และไทยทูยูนะคะ มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เอา ข้าวคือเป็นหยดๆ คุยปลาดุกผัดพริกขิงก่อนเลย ข้าวคือไงทำไม ครับ พร้อมทานนะคะ เข้าไมโครเวฟทานได้เลย ทำไมข้าวมันเหยื่อยจังเลย ข้าวเหยื่อยมากเลยอะ <laughs> ข้าวเหยื่อยแปลว่าข้าวติดมือเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวติดมือ ข้าวมันยุ่ยเห็นไหม ข้าวมันเหยื่อยแปลว่าข้าวมันยุ่ยนะ <laughs> พี่น้องคนไทยก็สิฟังบ่ออกเนาะ แซ่บ หวานนัว ปลาส้มอันนี้ทำเองนะคะ ปลาส้มปลาสวาย แซ่บ ปลาส้มมันๆ เนี่ย แซ่บจ้ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน แซ่บๆ คือเก่าละมื้อนี้ กินแล้วสิไปเบิ่งปู่ออกกินอยู่เฮือน มื้อวานก็ไป มื้อวานไปเลี้ยงแมว ไปพาแมวออกมาย่าง เปิดประตูเนาะ แซ่บคัก ใส่อันนี้เข้าไป หอมแดงนะคะ พริกต่อน พริกหน่วย หลายครับ ขึ้นดังมาที่นี่ หอมขึ้นดัง กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บแล้วค่ะอันเนี้ย ข้าวนี่สงสัยสินึ่งโดน คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็เลยนิ่มโพด <laughs> มันก็เลยเหนื่อยนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ แม่นล่ะ สาเหตุที่มันใหญ่นึ่งโดน <laughs> ครับ คือจะกินซุปบักเขือได้ป่ะที่เนี่ย ซุปบักเขือกับปิ้งปลาส้มเนาะ สิคักอยู่เด้ ปลาส้มก็เหลืออยู่ หมักไว้เต็มกระปุก แล้วก็คุยด้วยปลาดุก แซ่บ ปลาดุกอยู่อเมริกามันสิบ่มีปลาดุกแบบบ้านเฮา มันสิเป็นแต่ปลาดุกทะเลตัวใหญ่ๆ เนื้อมันสิบ่แน่นคือปลาดุกน้อยบ้านเฮา ตัวน้อยมันสิเนื้อแข็งกว่า หนังปลาส้ม โอ้ ร่วง มากินเลย คำใหญ่ๆ ครับ ซุปบักเขือกับทอดปลาส้มต้องมาแล้วเด้เนาะ เมนูหน้าแหม มันของเข้ากัน หรือว่าตำบักหุ่งก็เข้ากัน เข้าแล้วเนี่ย ปลาส้มหมักเปรี้ยวพอดีเลยรอบเนี่ย อากาศมันเริ่มร้อนนำ มันก็เลยแบบว่าส้มพอดีสามมื้อ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ปลาส้มทอดนะคะ แล้วก็ปลาดุกผัดพริกขิงนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ